มาจ้าพี่น้อง เก็บเห็ดเผาะกันจ้า อันนี้เห็ดเผาะฝ้ายค่ะพี่น้อง นี่เด้อจ้า พามาเก็บเห็ดเผาะ มาเบิ่งใกล้ๆ เลย ดอกเห็ดเผาะ กำลังแกงจ้าพี่น้อง ส่ำนี้ เห็ดเผาะฝ้าย ดอกงามดี เห็ดเผาะฝ้ายมันสิเกิดเป็นกลุ่มใหญ่เลยเด้อจ้ะพี่น้อง ถ้าเฮามาพ้อก่อนหมู่นี่ กลุ่มเดียวพอแกงเลยเด้ คันแท้เดียวนี่พอแกงเลย โอ้โห มีแต่ขี้ตม โอ้โห หัวสักลงไปหน้าทั้ง ไปล้างเอา จ้า ดอกใหญ่เลยจ้า จ้า ดอกงามจ้ะ นี่ จ้า เฮ้ย ฟ้าก็ฮ้องหึมๆ อยู่จ้ะพี่น้อง สิมาอีกแล้วฝนก็ได้ ล้างเห็ดจ้า เห็ดธรรมชาติใส่ถุงเลย เก็บอีก จ้ะ อุ๊ย แตก จักใสเห็ดจักใสดินดอกพี่น้อง อ๋อ ล้างเห็ดก่อน ล้างไปนั่น ล้างดินออก เฮาก็จั่งไปล้างน้ำสะอาดอยู่เฮือนเฮาจ้ะพี่น้อง จุ่มเดียว ได้หนึ่งกำ นี่จ้ะ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะฝ้าย ดอกบ่ทันใหญ่จ้ะพี่น้อง เก็บเอาแต่ดอกใหญ่นะ สองดอก ไปหาอีก <coughs> นี่พี่น้อง นี่จ้า ได้อีกแล้วค่ะ นี่เลยจ้า อุ๊ย แต่ดิน เห็ดเผาะฝ้ายมันก็สิมีแต่ขี้ดินจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ต้องไปล้างอีก แต่ว่าเห็ดเผาะนามันก็สิบ่แข็งปานใดค่ะ เห็ดเผาะอยู่นำนาดินทราย มันสิบ่แข็งคือเห็ดเผาะภู เห็ดเผาะฝ้ายก็แซ่บอยู่จ้า นี่ สี อุ้ย นี่ดอกบักใหญ่เลย พี่น้อง เห็ดเผาะฝ้ายมันสิเกิดเป็นกลุ่มจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง เกิดเป็นกลุ่ม เป็นหมู่ เป็นก้อน แต่ดอกใหญ่ๆ เลยจ้า เอาเด้อ ลงไปล้างก่อน ล้างเห็ดก่อน ล้าง ล้าง จะไปล้างสะอาดอยู่บ้านเฮา เก็บไว้อีกเด้อ ได้กำบักใหญ่ล้างออกเลยซ้ำนี่ <laughs> มีแต่ดิน ไปจ้า หาอีกค่ะพี่น้อง ย่างหาอีกก่อนเด้อจ้า โอ้ พอป่นแล้ว พอแจ่วแล้ว หาคันแทเดียว คันแทนาลุงพด